การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นัดที่สาม นอริชซิตี้ทีมน้องใหม่ที่พ่ายรวด สอง นัดแรก เปิดสนามไคเลนโรด ไคเลนโรดรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เจ้าถิ่นได้ใช้แผน สี่ สาม สาม บิลลี่กีมอร์คุมแดนกลางนะครับ ท็อตดันเวล มิกอส ลาซิซ่า และทิมูปุกกี้เป็นสามประสานในแดนหน้านะครับผม ทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม มีจิมมี่วาร์ดี้ค้ำหน้าเป้านะฮะ ฮาวิบาน เจมเมดิสัน และมาร์คอาบรันตัน คอยสนับสนุนนะครับผม ผลการแข่งขันปรากฏว่าขุนพองขุนพลจิ้งจอก สีน้ำเงินเป็นฝ่ายบุกมาเฉือนชนะไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับ ได้ประตูจากเจมี่วาร์ดี้นาทีที่ แปด และมาร์ค ไคลบันนาทีที่ หกสิบเก้า ส่วนทัพขมิ้นนะฮะ ได้ประตูจากปุกกี้นะครับ สังหารจุดโทษนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับผม